ข้อ4ละอ่ะจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ฮะ ข้อความใดบ้างถูกต้องอ๋อ จากเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่อง เช็คสัจจนิรันดร์แล้วก็เช็คไอ้แบบพื้นฐานว่าเราเข้าใจตรรกศาสตร์ไหมกระโดดมาเป็นเรื่องสุดท้ายเลยใช่ไหม <laughs> ประโยคเปิดและตัวบ่งปริมาณนะฮะ อ่ะก็ทำได้เพราะเราเรียนมาหมดละมา ข้างหน้านี้สมมูลก็คือ3ขีดเนาะกับนิเสธของข้างหลังครับผมงั้นเราก็ ทำตัวหลังให้เป็นนิเสธสิเนาะก็คือหรือ for all x ใช่ไหมฮะ px และ not qx ถ้าทำให้เป็นนิเสธก็คือใส่นิเสธเข้าไปเนาะ เห็นไหม for all ก็ต้องกลายเป็น for some px ก็กลายเป็น not px และก็กลายเป็นหรือ แล้วก็ qx ถูกไหมฮะ ซึ่ง ข้างในก็ทำต่อได้อีกนิดนึงคือ for some x px แล้วใช่ป่ะ qx จบไหม
อ่า
ตรงไม่ตรง ตรง ตรงเป๊ะเลยใช่ป่ะ
อ่า ส่ง
ตรงกับตัวนี้โอ้ยลากต้องนานกว่าจะถึง <laughs> ตรงเป๊ะเลยนะครับแปลว่าข้อ1ถูก โอเค ไปต่อไหม
อ่าฮะ
ไปต่อที่ข้อ2ข้อ2เขาบอกว่าถ้า universe เป็นอย่างนี้ช่วยบอกพี่หน่อย universe มีสมาชิกกี่ตัวครับ
อืม อืม
มันมีคอมมากี่ตัวฮะ
ของคอม่ามีสอง
2คือสมาชิกตัวแรกเป็นเลขอะไรครับ
หนึ่ง
สมาชิกตัวที่2เป็นอะไรครับ
ศูนย์หนึ่ง
0 1เป็นเลขหรือว่าเป็นเซตครับ
เจ็ดเจ็ด
ตกลงมีสมาชิกกี่ตัวครับ universe เนี่ย
สอง
ตัวแรกเป็นเลขตัว2เป็น เซต โอเคไหม ได้นะได้นะดูอย่างนี้นะต่อไปเห็นอย่างนี้ก็เห็นปุ๊บก็คิดในใจเลยเฮ้ยมีสมาชิก2ตัว ดูต่อ แล้วfor some x อยู่ใน U นะฮะ แล้วข้างหลังคืออะไรเนี่ย x เป็น subset ของ U มีค่าความจริงเป็นจริง จริงไหม
เออ จริง
ขอเคสที่เป็นจริงสิครับ คือ for some อ่ะจริงตัวเดียวก็ได้ถูกปะ เอาตัวไหน
ศูนย์
0 1 0 1เลยเหรอ โอเคเป็นเซตใช่ไหมFor some x x อยู่ใน u 0 1เป็นเซต คือจะเอา0 1นะ เอาตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น0 1คือ x เนาะ0 1เนี้ย เป็นสับเซตของ universe universe คือตัวนี้นะ1แล้วก็0 1ถูกไหมฮะ
ครับ
จริงไหม
อืม
จริงถูกป่ะจริงจริง หรือไม่จริง
อืม
<laughs> ฮะ
ใช่
น่าจะจริงเหรอ จริงเหรอ สับเซตคืออะไร
เจ็ดยอด
เซตย่อยอ่ะมาไหนลองเขียนสับเซตให้พี่ดูหน่อย สับเซตตัวนี้ มีใครบ้าง ซีรีส์0เซตว่างอ่ะมีใครอีก ซีรีส์1ตัวก็คือเลข1เซตด้วยนะอ่ะซีรีส์1ตัวคือตัวหลังนะ0 1แล้วอย่าลืมครอบเซตถูกไหม มีอีกไหม ซีรีส์2ตัวคือตัวมันเองนะ1แล้วก็เซตแล้วอย่าลืมครอบเซตให้เรียบร้อยโอเคไหมจบไหม ครบ4ตัวแล้ว เอาละ0 1เป็น ตัวไหนใน4ตัวนี้
เออ
ไม่มีตกลง0 1ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ผิด อันนี้ผิด เอาแหละแต่ในเมื่อมันเป็น for some ใช่ป่ะ for some แปลว่ามันเป็นได้ทุกตัวใช่ไหมล่ะขอสักตัวหนึ่งที่มันถูกอ่ะอ้าวไหนขอลองดูว่าถ้ากรณีที่อันนี้กรณีนะคือผิดนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกกรณีอื่นล่ะอ้าว x เป็นอะไรได้อีกนอกจาก0 1ที่เป็นเซตแล้ว
หนึ่ง
เลข1เลยเห็นไหม x เป็นเลข1เลยอ่ะงั้นพี่จะทำแล้วนะ เลข1เป็นสับเซตของ นะฮะสับเซตของ อันนี้ใช่ไหม ถูกหรือผิด
ถูก
ถูกเหรอ
ไม่ผิด
ผิดเหรอทำไมถึงผิด
เพราะว่าแบบมันต้องมีแบบ เป็นข้อ EC
ใช่มันต้องมีเซตครอบอีกทีนึงถ้าเกิดจะให้ถูกต้องบอกว่าเป็นสมาชิกใช่ป่ะ อันนี้ผิดอีกเหมือนกัน สรุปแล้วมีถูกสักตัวไหมเนี่ยข้อ2เนี่ย
ไม่
ไม่มีถูกสักตัวเลยเพราะนั้น for some ในกรณีนี้เนี่ยยังไงก็เท็จครับผมเท็จครับข้อ2จึงผิดครับผมเพราะนั้นข้อ4ตอบ ข้อ1ข้อเดียวที่ถูกโอเคไหม เก็ตไหมอ่ะ
โอเค
อันนี้สงสัยตรงไหนไหม
ไม่
ไม่นะ คือ for some for all อะไรเงี้ยต้องค่อยๆแทนเข้าไปในกรณีนี้ universe มันมีแค่2ตัว คือต้องดูให้ออกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า universe มี2ตัว นะครับแล้วค่อยๆแทนเข้าไปนะ โอเค